อ่ะสวัสดีครับผมวันนี้กับพบกับผม KP Japan Travel นะครับ อ่าวันนี้เราอยู่ที่วัดฮาเซดาระนะครับ ในเมืองคามาคุระประเทศญี่ปุ่นนะครับอ่าตอนนี้เราก็ซื้อตั๋วมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เป็น exit เนาะอ่า ตอนนี้เราก็อยู่หน้าวัดนะครับทางนี้เป็นทางขึ้นวัด อ่า แล้วก็ ในวัดจะมีสวนนะครับ สมัยนี้สร้างสมัย โชกุนโทกุกาวะเอยาสึนะครับ อ่า ก็จะมีบึงน้ำนะครับ จะมีต้นเมเปิลนะครับต้นต้นนี้ต้นนี้ ต้นบอนไซนะครับ อ่า เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้แล้วก่อนนะครับ พอเอ่อต้นไม้มันสวยเนาะ ดูซิมีปลาอะไรบ้างเหรอไม่มี ปลาคาร์ฟญี่ปุ่นหรือเปล่า ไป เข้าวัดกัน มีทัวร์มาตั้งกล้องนะครับ ก่อนเข้าวัดนะคะ เราก็ต้องชำระล้างจิตใจนะคะ เป็นความเชื่อของ คนญี่ปุ่นเนาะ เอาปะ เอาสักหน่อยนะครับ ตอนล้างมือห้ามห้าม ห้ามกวักหลังมือ ขอหน่อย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  วัดนี้ร่มรื่นนะคะเดี๋ยวมือแผ่นผังวัดกันก่อน ตอนนี้เราอยู่ตรงสีเหลืองบริเวณนี้นะครับ อ่า ตรงนี้จะมีบันไดขึ้นไปนะคะ จะเป็นคันนันโดฮอลล์นะคะก็เหมือนกับอุโบสถนะครับ ที่เดียวกับวัดไทย อ่า ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ มี หลายที่เนาะ จะมี Prospect Road มี คันนัน Museum นะครับ อ่า จะมีอามินาโดฮอลล์นะครับ จะมีวิหารหลายวิหารนะครับ อ่า เราขึ้นไปกันเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่หยอดเหรียญห้าเยนนะครับ เหรียญนำโชคเนาะ Please keep left อ่า อุณหภูมิตอนนี้นะครับ ณ เมืองคามาคุระนะครับ ยี่สิบองศานะครับ เย็นขึ้นมาหน่อย เอ้ย อุ่นขึ้นมาหน่อยเนาะ วัดนี้ตั้งอยู่บนตีนเขานะครับ ก็ความสูงประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ อ่า โอเคเฟลฟนะครับ อันนี้เป็นวิหารนะครับให้ ตักน้ำนะคะส่งน้ำพระแล้วก็จะมี ตัวไหว้พระนะครับมีเสียงซิมซีมี สองร้อยเยนมีใบเสี่ยงโชคนะครับอ่า มีธูปนะครับ ความเชื่อแล้วเขาให้กวักควันธูปเข้าตัวนะครับจะ เป็นสิริมงคล นี่ครับ กวักน้ำนะครับ ส่งน้ำพระ น้ำใสมากนะครับ บรรยากาศดีนะครับนั่น
みんなが、通路と目に訪問、父ちゃんもうしませんって言うから。
โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันตอนที่สองนะครับ